วันนี้เราก็จะมา vs กันระหว่างทหารเรือกับกัปตันกลุ่มโจรสลัดผมดำนี่ลูกเรือลูกเรือลูกเรือ
เดี๋ยวกับ คนอื่นอย่าอย่ามายุ่งครับจะเสลอครับผมเข้าใจไหมของพี่นะเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกจะใช้ดาบโยรุดำส่วนพี่โจ้นะครับดาบอะไร
ดาบของโอเด้ง
เดี๋ยวครับไอ้แก่เอ
ฮะอะไร
อเรื่องสองพันสี่อยู่ท้ายไปเจ็ดร้อยกูท้อเลยยายเอ้ยครับ
เจ็ดร้อยอะไรอ๋อหมายถึงไอดีตัวนั้นโอ
ยายเอ้ ย้
ยจะลืนเลย
ว่าอยู่ทำไมตีไม่เข้าวะ
โอ้โห ไอเฮียเริ่มเลยเหรอ มาดิ
มาดิ
มาดิเอาดิ
มาดิ
โอ้โห
มาดิเฮ้ย
มาดิเฮ้ย
มาดิ
สาววายุเรียบร้อยโดน โอ้โห
ลองโดน
เชียร์เอาเรื่องเอาเรื่อง
ไม่เข้าสักนิดมาดิ
ปับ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 ปิ้วโป่งตาย <laughs> บัดเดียวจอน
เวลมันแทนเฉยครับคุณครับ
ใช่ครับใช่ครับพอดีแบบว่าหัวเรือมันต้องตึงนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามาผมขออนุญาตจัดไอดีเลยแล้วกัน
เออเออได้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  <laughs> เปลี่ยนไอดีเลยอ่ะ
วันนี้ขอเล่นดาบแชงคูดีกว่ามามา
โอเค